สวัสดีครับ วันนี้ร้าน 109 แคมป์ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวแว่นตานะครับ ก็จะเป็นแบรนด์นี้ครับ นะครับ Wiley X ครับ คือ Wiley X เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ทางร้านขายดีอันดับต้นๆเลย เหมือนกันในสินค้าที่ทางร้านมีอยู่นะครับ ทางร้านก็จะมีพวกมีด พวกแว่นตา กระเป๋า ก็ออกไปทาง outdoor หน่อยๆ อย่างเงี้ยครับ ก็จะค่อนข้างจะหลากหลาย มีดเยอะ แล้วแว่นตาเราก็จะมีแว่นตา AO แว่นตา Wiley X นะครับ เนี่ยโลโก้เดียวกันนะครับ คือถ้าดูในออนไลน์ก็เนี่ยโลโก้นี้ก็คือเป็นโลโก้เขา อันนี้ก็คือโลโก้ใหม่ ที่เพิ่งมา เพิ่งเปลี่ยน ไม่ใช่เพิ่งมา เพิ่งเปลี่ยน ครับ ก็จะใช้เป็น Wiley X อย่างนี้ ครับ นี้ก็ต้องบอก เพื่อนๆอย่างหนึ่งว่า คือตอนเนี้ยตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย Wiley X เขาเริ่ม ตั้งแต่เขาเปลี่ยนโลโก้มาเนี่ยเขาเริ่มปรับในลักษณะการแถม คือถ้าเราซื้อแว่นสมัยก่อนเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ามาเป็นเลนส์เดียวเนี่ย ทุกตัวเนี่ยเขาจะแถมลักษณะนี้มา เนี่ยทุกตัวเขาจะแถมลักษณะนี้มา คือ นี่ เนี่ยก็ไอซองแบบนี้เขาจะไม่แถมมา แต่เขาจะให้กล่องแบบนี้มา แล้วก็ให้เชือกคล้องแว่นตามาอีกหนึ่งอัน เนี่ยเขาจะมาแบบเนี้ย แล้วก็ให้เชือกคล้องแว่นตาเรามาหนึ่งเส้น แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาตัดเชือกคล้องแว่นตาออกไปแล้ว ก็คือเราจะไม่ได้เชือกคล้องแว่นตาแถมแล้ว และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ ล็อกหลังมาอย่างตัวเนี้ย ถ้าเป็นช่วงล็อกที่ผ่านมาเนี่ย จะมีตัวแว่น แล้วก็ตัวกล่องอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเชือกคล้องขาแว่นตาหนึ่งเส้น ซึ่งพอมาล็อกเนี้ยล็อกล่าสุดไม่ได้ลดราคา แต่ว่า เขาให้เราเป็นถุงผ้าไมโครไฟเบอร์ที่สามารถเช็ดเลนส์แว่นตาได้ เพราะสมัยก่อนเขาจะมีให้ผ้าเช็ดเลนส์หนึ่งผืน อันนี้หนึ่งอัน สายคล้องหนึ่งเส้นเนี่ยสามชิ้นเนี้ยจะมาครบชุด แต่เนี่ยพอมาล็อกใหม่เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนกล่อง เปลี่ยนเป็นกล่องเล็กเหลือเท่านี้ จากปกติจะเป็นกล่องไซส์นี้ คือถ้าลูกค้าได้กล่องไซส์นี้ไปอ่ะเพื่อนๆได้กล่องไซส์นี้ไปคือ จะมีซองแบบนี้อยู่ แต่ถ้าได้เป็นกล่องลักษณะไซส์เล็กลงมานี่แล้วนะ คือจะเหลือแบบเนี้ย เหลือแค่นี้ ผ้าเช็ดเลนส์ กับซอง แล้วก็สายคล้องก็จะไม่มีจะเปลี่ยนเป็นถุงผ้าแทน ก็เนี่ย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าของเราอ่ะตอนนี้ของเราจะมีทั้งล็อกเก่าล็อกใหม่ เราก็ถ้าอันไหนเราเหลือล็อกเก่าเราก็พยายามส่งล็อกเก่าให้ลูกค้าไปก่อนแล้วพอได้ล็อกใหม่มาก็ส่งล็อกใหม่แต่ก็เริ่มทำรูปภาพเริ่มบอกลูกค้าแล้วว่าอุปกรณ์มันได้มาไม่เหมือนเดิม อ่ะ นี่เข้าเรื่องของเจ้าชุดนี้ชุดนี้จะเป็นรุ่นแจ็คนะครับ แจ็คนะครับ ตัวนี้ของเราจะมีด้วยกัน3รุ่นที่เอาเข้ามานะครับ อันนี้คือรุ่นแจ็ค นี่ เนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนโลโก้ใหม่ละเป็น Wiley X นี่ Wiley X เนี่ยเปลี่ยนโลโก้ใหม่ ตัวนี้เปลี่ยนโลโก้ละเลนส์จะออกอย่างนี้ คือตัวนี้เราจะเข้ามาทั้งหมด3เซตนะครับก็แล้วแต่เลือกการใช้งานคือเซตที่เป็นเลนส์เดียวอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นเลนส์ CAPTIVATE มานะครับ เลนส์ CAPTIVATE มาเลนส์เดียว CAPTIVATE ไม่ใช่ Polaroid นะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่ค่อยได้สั่งเป็น Polaroid ส่วนใหญ่จะสั่งเป็น CAPTIVATE มากกว่า แล้วก็จะเป็นชุดอย่างเงี้ยชุด3เลนส์ เนี่ยก็มีเลนส์เปลี่ยน2อัน แล้วก็มีตัวแว่นอันหนึ่ง ตัวนี้ชุด3เลนส์ของเราจะเป็นรหัสCHJKL 08 นะครับตัวนี้รหัส 08 รหัส 08 ก็คือ ตัวเลนส์จะเป็นเลนส์โพลีคาร์บอเนตหมดเลยนะครับ จะไม่ได้ไป เคลือบ ที่จะเป็น ตัวนี้ก็คือจะไม่ได้เคลือบมาเหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น CAPTIVATE ตัวนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตธรรมดา แล้วก็ รหัสสุดท้าย ของเราก็จะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเป็น2เลนนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น CAPTIVATE สีดำ กับใส นะครับก็คือ CAPTIVATE ดำกับใสตัวนี้ก็จะรหัส 01 นะครับ CAPTIVATE กับใส คือ Wiley X เนี่ย ของเขาเนี่ย วัสดุนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ ขุมขา เนี่ยตัวเลนส์นี่จะเป็นโพลีคาร์บอเนตกันแรงกระแทกสูงนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาตัวเลนส์ของเขา ไปกระแทกไปเคาะให้ดูว่าไม่มีแตกหัก นะครับ ครับนี่ขา ตัวขานี่เป็นเทเลอร์ไนลอนนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความยืดหยุ่นเพราะของเขายืดหยุ่นสูงอยู่แล้ว งอยืดหยุ่นได้ คือบางคนเขาจะกลัว ที่ทักเข้ามาถามเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเซต3เลนเนี่ยอย่างเงี้ย นี่3เลนนะครับ เนี่ยบางคนเขาก็กลัวว่ามันจะหักมันจะอะไรเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆเลนส์3ชุดอันนี้ก็วิธีเปลี่ยนเลนส์ให้ดูนะครับอันนี้คือวิธีเปลี่ยนเลนส์ของเขานะครับคือโครงตัวเนี้ยมันแข็งแรงมากแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ซื้อไปเนี่ยมักจะกลัวหัก จะกลัวแตกไม่กล้าถอดแต่ของเขาเนี่ยจริงๆอ่ะเวลาเราถอดเนี่ยถ้าเป็นที่ไม่มีโครงนะครับไม่มีโครงล่างลักษณะนี้มีแต่ ขอบบนเราจับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยจับตรงเนี้ย แล้วเราดันเราดึงดึงเนี่ยดึงแค่นี้ ขาออกมาแล้ว ไม่ต้องกลัวเรื่องแตกเรื่องหักนะครับเพราะว่าโครงเขาค่อนข้างยืดหยุ่นสูงอยู่แล้ว ยืดหยุ่นเขาของเขายืดหยุ่นสูงอยู่แล้วเขาไม่หักแต่โอเคถ้าเราบางทีเราเปลี่ยนบ่อยๆอะไรมั่งอาจจะมีขยับแล้วอาจจะหลวมนิดหน่อย หลวมนิดหน่อยคือพอขยับแล้วใส่เลนส์อาจจะ มีอาจจะกิ๊กกิ๊กกิ๊กนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับใช้งานได้ตามปกติ เป็นอาการปกติของแว่นที่เป็นลักษณะการเปลี่ยนเลนส์อยู่แล้วไม่ว่ายี่ห้อไหนอ่ะถ้าเปลี่ยนเลนส์อย่างเงี้ยมันก็ พอบางทีเปลี่ยนไปสักพักนึงอาจจะดูแล้วหลวมนิดนึงอะไรมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเรื่องความสึกของโครงของตัวอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้รุ่นแจ็คนะครับก็โอเคก็ขายดีในตอนนี้นะครับเพราะว่า ขาตรงนี้เป็นยาง แล้วก็ ตัว body ก็ดีไซน์ค่อนข้างจะสวย ก็ถือว่าโอเคเลยก็มีให้เลือกตามที่เราต้องการใช้งานแหละครับว่าเราต้องการลักษณะไหน ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็ดูตามเพจของทางร้านก็ได้นะครับ109 Camp นะครับ เราก็จะมีลงรายละเอียดลงข้อมูลให้เดี๋ยวใต้คลิปเราก็จะลงรายละเอียดกับลงสเปคไว้ให้คือแว่นตัวนี้มันเป็นแว่น safety ครับ ผ่านมาตรฐาน IC Z871 นะครับแล้วก็ผ่านหลายมาตรฐานอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดตาม กดแชร์ ร้าน109 CAMPTHAI ด้วยนะครับก็จะมีขายใน Lazada ใน Shopee ก็เปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ